เยอะขนาดเนี้ย
เพื่อนบอกว่ามาทางนี้เจอของดีพี่น้องเอ๋ยมาดูซิว่าอะไรเอ่ย
พระเจ้าจอร์จค่ะพระเจ้าจอร์จเมปิลส์
โอ้ ย โอ้ย
เมปิลส์ นู่น จากตรงนู้นมาถึงตรงนี้เก็บเลย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้
เห็ดพระเจ้าจอร์จตัวเองมันจะขึ้นช่วงนี้
เหรอ
กลิ่นมันแรงหน่อยตัวเองเอาไปต้มแล้วก็ค่อยกิน
เราไม่เคยกินนะเธอ
อุ้ยพระเจ้าจอร์จลองไป search ดูปีละครั้ง
ใช่ไหม
ลองไปหา search ดู
โอ้ย นู่นน่ะ อุ้ยขึ้นเป็นแถวยาวเลยตัว
เราบอกแล้วว่าเราโชคดีมากเราไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้มาก่อน
โอ้โห นี่
เราจะเอาดินกลับบ้านหน่อยหนึ่ง
นะ เอาเชื้อไปลงที่ใช่ไหม แล้วมันจะขึ้นไหมเธอ
ถ้าเอาดินไปอะขึ้น
โอ
เพราะว่าเห็ดไอเนี่ยมันชอบขึ้นในสวน
้ย โชคดีเดินมาทางนี้
เก็บดิ
อ๋อย ฮะ เดี๋ยว
เราไม่เคยเจอเยอะเราก็เลยไม่เคยเก็บดูดินเนี่ยใต้เนี่ย
ใช่ไหม
มันเขาเรียกเมปิลส์
เหรอ
เพราะมันจะเกิดช่วงเดือนเมษาพฤษภา แค่นั้น2 เดือน
เหรอ โอ้ยยายจ๋าเพิ่งเจอครั้งแรกเหมือนกันอันเนี้ย
เอามาตัวเองต้องไป
บอกเลย
search ดูเห็ดจอร์จซินจอร์จ
หอมเหมือนสลายเลย
บางคนก็บอกว่า
เหม็น
อุ้ยเจองู
ไหนฮะมีงูด้วย
ใช่ไหมไม่ใช่
ทำดีๆ <laughs> โอ้ยเจองูสัตว์โชคดี
ที่นี่มันเขาไม่เรียกก็เรียกว่างูตัวเองเก็บ <laughs> มัวแต่ถ่าย
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องคะโอ้ยโชคดีโชคดีโอ้โหข้างหลังนี่เป็นสายเลย
เออนั่นแหละ
เป็นสายเลยค่ะ เราจะให้เราไปทำอะไรกินเนี่ยเธอ
ก็เอาไปต้มแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ก่อน
โอเคพี่น้องเอ้ยโชคดีมาเจออันอย่างเฮียลองเบิงผู้ใดรู้บอกซื้อได้เด้อเพื่อนบอกว่าเห็ดพระเจ้าจอร์จว่าสั้น ชื่ออะไรนะภาษาที่นี่นะ
ซินจอร์จ
ซินจอร์จ อ่ะเก็บเก็บเก็บ